สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ พระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อี พี ก่อนนอนวันนี้นะครับ อ่ะเบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ ทักทายกันมาได้เลยองค์ละ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ใครซื้อ สอง องค์จัดส่งให้ฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทเหมือนเดิมนะครับ อ่ะเริ่มองค์ที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะครับ อ่านี่นะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ พระกุยอดขุนพลนะครับ นี่นะครับ เนื้อดินนะครับ อ่า องค์นี้นะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองนะครับ เอาเป็นเนื้อชินเหมือนกันนะครับ นี่องค์ที่สองจะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ ไปไวๆหน่อยนะครับ ไปไวเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อกาบหมากนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่ ดูไปด้วยจดหมายเลขกันไปด้วยเลยนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกนะครับ ก็จะเป็นพระกรุมเหสวนเนื้อชินเงินนะครับ มีสององค์นะครับ อ่ะหกกับเจ็ดนะครับ นี่เป็นเนื้อชินเงินทั้งคู่นะครับ เป็นเนื้อชินเงินทั้งคู่นะครับ นี่นะครับหกกับเจ็ดนะครับ นี่อ่าหกกับเจ็ด มาดูองค์ที่หกนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หก องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ นี่นะครับหกกับเจ็ดนะครับ มเหสวนเนื้อชินเงิน พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดนะครับ ก็จะเป็นพระร่วงรางปืนเนื้อชินสนิมแดงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่แปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เก้ากับสิบนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับ หลวงปู่เอี่ยมนะครับ เก้ากับสิบนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบนะครับ อ่า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ นี่นะครับ องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับ ปลดหนี้ใหญ่นะครับ แช่น้ำมนต์ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อดินนะครับ หลังเป็นยันไม่ละ หลังเป็นยันนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ สิบสาม สิบสี่นะครับ อ่า เหรียญหล่อหลวงพ่อไข่วัดเชิงเลนนะครับ รุ่นแรกนะครับ สิบสาม สิบสี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไข่นะครับ วัดเชิงเลน รุ่นแรกนะครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ อ่า สิบสาม สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้านะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้านะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเจ็ดก็จะเป็นพระนาคปกนะครับกรุนาดูนนะครับเนื้อดินพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้องค์ที่สิบเจ็ดนะครับ องค์ที่สิบแปดก็จะเป็นนาดูนพิมพ์ใหญ่นะครับนะสิบเจ็ดพิมพ์เล็กนะครับสิบแปดพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพระกุนาดูนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สิบเก้านะครับซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบเก้านะครับซุ้มกอพิมพ์ใหญ่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับก็จะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อ หลวงปู่โตะนะครับนี่นะครับรูปเหมือนเนื้อผงนะครับหลวงปู่โตะนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นลูกสะกดนะครับลูกอมหรือลูกสะกดหรือว่าอะไรมากทุยนะครับอ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับหลังแบบนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสอง องค์ต่อไปครับยี่สิบสามนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นพระกุนะครับท่ากระดานนะครับเนื้อชินเนื้อชินเงินนะครับพระกุท่ากระดานเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับยี่สิบห้าปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับเนื้อผงธูปนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับนี่ลงรักนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นขุนแผนนะครับ ขุนแผนนะครับใบพุทรานะครับพระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด ไปกันต่อนะครับยี่สิบแปดนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับอ่าเดี๋ยวมันมีเนื้อผงด้วยนี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับเหรียญหล่อเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับยี่สิบเก้าจะเป็นเนื้อผงยานะครับเจ้าสัวเนื้อผงยานะครับนี่นะครับหลังยันนะครับ อ่า ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับองค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบพระกุสายเหนืออีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ ไปกันต่อนะครับสามสิบเอ็ดนะครับพระเปิมต่อนะครับนี่สวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสองนะครับ อ่าจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับจันลอยหลวงปู่โต๊ะนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบสามก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่อ่าพระกุเนื้อดินเช่นกันนะครับพิมพ์เล็กนะครับสายเหนือพิมพ์เล็กนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบห้าก็จะเป็นเหรียญพระพุทธชินราชรุ่นแรกเนื้อปากก้านะครับด้านหลังตัวหนังสือสามแถวนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบ ยี่สิบห้านะนะครับเอ้ย องค์นี้องค์ที่สาม สามสิบห้านะครับเมื่อกี้องค์ที่สามสิบสี่องค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับเบอร์ละงงละอ่ะ องค์นี้สามสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับอ่าขุนแผนเคลือบนะครับ นี่บันกลางนะครับเคลือบสังคโลกโบราณนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่าพระซุ้มกอนะครับนี่ซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด ไปกันต่อนะครับสามสิบแปดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่สวยงามมากๆนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับสามสิบเก้านะครับบุหนังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับเนื้อชินเงินนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบนะครับขอเป็นเหรียญหลวงพ่อลีนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซมนะครับ จุ่มรักน้ำเกี้ยงเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับสี่สิบสองนะครับพระกุนะครับนี่พระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสาม สี่สิบสี่นะครับนี่สี่สิบสาม สี่สิบสี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับ นี่นะครับสี่สิบสามนะครับนี่นะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรก สี่สิบสี่นะครับเช่นกันนะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกใครจะรับคู่ใครไว้ก่อนได้ก่อนนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านนะครับเป็นพิมพ์พระรอดนะครับนี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบห้า มาพับเปิมมีเยอะแล้ว องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระ กุนะครับนางเสน่ห์จันทร์นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับพระกิ่งนะครับพระกิ่งหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับเนื้อโลหะผสมนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดอ่าพระกุนาดูนนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับนี่พิมพ์ใหญ่นะครับ พระกุนาดูนนะครับสี่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ แขนกลมนะครับนี่นะครับลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้าโอ้ย องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบนะครับ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับ ด้านหลังเป็นสมเด็จโตนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ อ่า องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับ ไปกันต่อนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่า ไปกันต่อไปกันต่อห้าสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ เป็นพระพุทโธใหญ่นะครับ นี่นะครับ แม่ชีบุญเรือนนะครับ ห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสองก็จะเป็นศพอ่าเป็นพระกุหลวงพ่อโตวัดบางกระทิงนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสามก็จะเป็นพระลีลาเม็ดขนุนนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ นี่สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบห้าพระคงลำพูนนะครับ เนื้อสีขาวสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบหกอ่า หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเจ็ดนะครับ พระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบแปดนะครับ ก็จะเป็นวัดพับพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ เป็นวัดพับพิมพ์เล็กนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้าสิบเก้าอ่า เป็นพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับ นี่นะครับ เป็นพระกุพระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับผม องค์ที่หกสิบก็จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบเอ็ดนะครับ อ่า สมเด็จนะครับ วัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับ เอ้ยหกสิบเอ็ดนะครับ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสองนะครับ อ่า ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ หกสิบสองนะครับ แล้วมีกี่องค์วะเนี่ย ปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ มีองค์เดียว อ่า นี่นะครับ พิมพ์หลังแบบนะครับ หกสิบสอง องค์ต่อไปนะครับ หกสิบสามมาพระกุสุโขทัยนะครับ นี่เนื้อดินนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบสี่ก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ไม่รู้ที่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้าเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นสองนะครับนี่นะครับหกสิบห้านะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับหกสิบหก หกสิบเจ็ดจะเป็นพระกุวัดสามปื้มพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์เล็กนะครับอ่ามาดูหกสิบหกนะครับจะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับวัดสามปื้มนะครับอ่าหกสิบหกองค์นี้หกสิบเจ็ดจะเป็นพิมพ์เล็กนะครับเนื้อจัดทั้งคู่เลยนะครับนี่ หกสิบหก หกสิบเจ็ดนะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบแปดนะครับอ่าปิดตาพ่อแก้วอยู่นี่นี่ไงหาไม่เจออ่าปิดตาพ่อแก้วอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่หกสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบแปดนะครับ อ่าพระรอดพิมพ์ใหญ่นะครับนี่อ้วนล่ำเลยนะครับ องค์นี้องค์ที่หกสิบเก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบก็จะเป็นพุทโธน้อยนะครับแม่ชีบุญเรือนนะครับนี่พุทโธน้อยนะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ องค์ต่อไปนะครับเจ็ดสิบเอ็ดก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับนี่นะครับเนื้อผงจุ่มรักนะครับเจ็ดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับเจ็ดสิบสองนะครับอ่าเหรียญหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดห้วยเขนนะครับนี่ผิวออกพายเงินแก่เงินนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสอง องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสามนะครับ เหรียญหลวงปู่ทวดนะครับนี่นะครับเหรียญน้ำเต้านะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสาม องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสี่นะครับอ่ะสมเด็จนะครับหลวงพ่ออ้นหรือเปล่านะครับหรือว่าหลวงพ่ออะไรไม่รู้นะครับสามชั้นนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบห้านะครับอ่าหลวงปู่ทวดใบสาเกนะครับ นี่นะครับปีศูนย์เก้านะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบหกก็จะเป็นสมเด็จนะครับปกโพหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบหก องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับอ่า เหรียญโชคดีนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับนี่นะครับเป็นเหรียญโชคดีเหรียญเล็กนะครับเจ็ดสิบเจ็ดจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ เจ็ดสิบแปดจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่ะเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดนะครับเหรียญโชคดีหลวงพ่อเกษม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบเก้านะครับอ่าพระกิ่งนะครับไม่รู้ที่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังฐานแซมนะครับนี่นะครับจุ่มรักน้ำเกี้ยงอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อขันนะครับรุ่นแรกนะครับวัดนกกระจาบเนื้ออัปปาก้านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสองนะครับก็จะเป็นเหรียญกลมเล็กหลวงปู่ศรีนะครับอายุยืนเนื้อทองแดงชุบทองปีหนึ่งแปดนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับอ่ะเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นรุ่นสองนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสามนะครับ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับแปดสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับนี่โลหะแก่เงินด้วยเนื้อสองสีนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดเอ้ยองค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่ พูดผิดพูดถูกขออภัยนะครับองค์ต่อไปครับแปดสิบห้า อ่ารูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองลูเอ้ยออกวัด หนองโพนะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้า องค์ต่อไปครับแปดสิบหกก็จะเป็นเหรียญหล่อวัดบ้านแหลมรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเจ็ดนะครับพระกุนะครับนี่พระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับแปดสิบแปดอ่า ขุนแผนนะครับหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับขุนแผนหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบแปด องค์ต่อไปนะครับแปดสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญพระไอเป็นพระผงพระพุทธนะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับนี่นะครับหลวงปู่โต๊ะปลุกเสกนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดโบสถ์น้อยนะครับเนื้อปากการุ่นแรกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบ องค์ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบสองนะครับ อ่าเหรียญนะครับนี่เหรียญเสมาหลวงปู่เพิ่มหรือเปล่านะครับ นี่เนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับองค์นี้หรือหลวงปู่เจือนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสององค์ต่อไปเลยนะครับ องค์ที่เก้าสิบสามนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อคงนะครับนี่นะครับ วัดชำป่างามนะครับฉะเชิงเทรานะครับเนื้อทองแดงเดิมๆนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสาม ไปกันต่อนะครับกับองค์ที่เก้าสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหล่อสี่เหลี่ยมหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรอีกหนึ่งองค์นะครับนี่องค์นี้นะครับองค์ที่เก้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบห้าเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่เนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบหกนะครับ รูปหล่อนะครับหล่อโบราณนะครับหลวงปู่หมุนนะครับหล่อโบราณครึ่งองค์นะครับด้านหลังมีโค้ดนะครับนี่เป็นเนื้อโลหะหล่อโบราณนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเจ็ดก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเขียนนะครับ จังหวัดพิจิตรเช่นกันนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบแปดนะครับอ่ารูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะครับเนื้อปากก้านะครับด้านหลังเป็นพระพุทธนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยนะครับนี่นะครับพระกุเนื้อชินเงินนะครับนี่ด้านหลังก็เป็น เป็นพิมพ์สองหน้าเลยนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์ส่งฟรีนะครับซื้อองค์เดียวมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อี พี ก่อนนอนวันนี้จัดหนักจัดเต็มกันไปเลยนะครับ ไปกันต่อนะครับหนึ่งร้อยหนึ่งอ่ะหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับคีตาสามชายเนื้อดินนะครับหนึ่งร้อยหนึ่ง องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสองก็จะเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสอง องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่แหวนนะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสาม องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสี่นะครับหนึ่งร้อยสี่จะเป็นเหรียญหล่อชินราชพิมพ์สองหน้านะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยห้าก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วชินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยหกก็จะเป็นพระล่วงยืนตอนะครับเนื้อดินนะครับพระกุเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ อ่ะ หลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสี่ชายเล็กนะครับ ไปกันต่อหนึ่งร้อยแปดนะครับอ่า นี่นะครับหนึ่งร้อยแปดนะครับเป็นเหรียญพระสังฆราชนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยเก้าก็จะเป็นเหรียญแปะลงสีนะครับเนื้ออัปปาก้านะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบนะครับอ่ะรูปหล่อหลวงพ่อทบพิมพ์ฐานเตี้ยนะครับปีศูนย์ห้านะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญเก่าปีลึกนะครับไม่รู้ที่นะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบสองก็จะเป็นพระกุนะครับยอดขุนพลนะครับเนื้อชินเงินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสอง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับอ่าเหรียญไอ้ไข่นะครับเหรียญไอ้ไข่เจดีนะครับ รุ่นแรกนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสามนะครับเนื้อทองแดง องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่ก็จะเป็นศิวลีนะครับหลวงพ่อกวยนะครับเนื้อผงน้ำมันนะครับ อ่านี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้านะครับ นี่เลยเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับเนื้อทองแดงชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบหกนะครับอ่าเหรียญเสด็จเตี่ยนะครับกรมหลวงชุมพรนะครับหลวงปู่หลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับปีหนึ่งแปดนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบแปดอ่าหลวงพ่อเงินเนื้อดินนะครับสามชายนะครับอีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบแปด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสิบเก้านะครับนี่เลยพระกิ่งนะครับหรือพระชัยนะครับไม่ทราบที่นะครับเนื้อโลหะเก่าๆนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบอ่าอันนี้ก็จะเป็นพระกุนะครับลีลากำแพงเพชรเนื้อดินนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่โตะนะครับพิมพ์เล็กนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสองนะครับลีลาเม็ดขนุนนะครับนี่นะครับพระกุนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามนะครับ อ่ะนี่เลยพระรอดพระรอดนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับ เอาอะไรอ๋อนี่เดี๋ยว อ่ะหนึ่งร้อยยี่สิบสี่นะครับหลวงพ่อปานนะครับขี่ไก่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า วัดระฆังพิมพ์เจดีเล็กนะครับนี่นะครับแตกลายงาสวยๆนะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบห้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหกนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังเนื้อกาบหมากนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบหก องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าพิมพ์เส้นได้นะครับนี่บางขุนพรหมกุเก่าพิมพ์เส้นได้นะครับองค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านะครับนี่พระเปิมนะครับนี่นะครับ สายเหนือนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเนื้อสีดำนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจะเป็นเนื้อสีอิฐนะครับนี่สวยทั้งคู่นะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบนะครับอ่าสมเด็จวัดระฆังเนื้อกาบหมากอีกหนึ่งองค์นะครับ องค์ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับหมดแล้ว สมเด็จปากน้ำนะครับนี่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสองนะครับเคลือบแลกเกอร์เดิมๆนะครับ อ่าศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับ อี พี นี้ก่อนนอนนะครับพรุ่งนี้จัดหนักจัดเต็มนะครับสวัสดีครับ